ดีค่ะสาวๆทั้งหลายนะคะ ก็วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปทำงานนะคะ วันนี้นะคะ จะต้องออกไปพบลูกค้าแน่นอนค่ะ ต้องมาเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะปั๊วะค่ะ ตัวนี้ค่ะเจใช้มา2หลอดแล้วนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ก่อนวันนี้ที่เราจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ ไม่ไปปล่อยให้เต่านะคะ เดินเพ่นพ่านส่งกลิ่นให้กับลูกค้าเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เนื้อครีมนะคะ บางเบานะคะ เนียนนุ่มและที่สำคัญนะคะอุ้ยหอมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะทาเลยค่ะโอ้โหสามารถใช้แทนโรลออนได้เลยนะคะ เสริมความมั่นใจให้กับใต้วงแขนนะคะ เพราะว่าเจเนี่ยจะต้องไปทำงานพบปะลูกค้าเป็นประจำนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบใส่แขนกุดมากๆเลยนะคะโอ้ยสาวๆทั้งหลายที่มีปัญหากลิ่นตัวกลิ่นเต่าแรงนี่เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องลดระงับกลิ่นกายนะคะ ช่วยนะคะ ใครที่มีปัญหาหนังไก่นะคะ ใต้วงแขนดำนะคะ บอกเลยค่ะตัวนี้ค่ะช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ ข้อศอกดำนะคะ ตาตุ่มดำขาหนีบดำนะคะ ทาทุกที่ที่ดำค่ะ รับประกันค่ะ ผิวเนียนปั๊วะนะคะ ไม่ขาวโบ๊ะเลยนะคะ1หลอดนะคะ ใช้ได้นานถึง2เดือนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ประกาศนะคะ เขามีคลังสินค้าอยู่ที่ญี่ปุ่นและออสเตรเลียนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ ส่งด่วนส่งเร็วนะคะ เติมความสวยเพิ่มความมั่นใจนะคะ ไม่ปล่อยให้กลิ่นเต่านะคะ เดินเพ่นพ่านนะคะ ส่งกลิ่นรบกวนคนใกล้เคียงนะคะ confirm ค่ะ อย่าลืมใช้นะคะ บอกเลยค่ะดีมากค่ะ ปังมากค่ะแม่ค่ะ จุ๊บเลยค่ะ รักเลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ